เปิดศูนย์ปภช.ขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการแก้ฝุ่น PM 2.5 โดยการสั่งการห้ามเผาเด็ดขาด 90 วันค่ะ นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะผู้บัญชาการบก.ปภช.ให้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเปิดศูนย์บัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติประชุมติดตามสถานการณ์รายวันและมีข้อสั่งการให้แต่ละพื้นที่ดำเนินการแก้ไขโดยเฉพาะมาตรการห้ามเผาโดยเด็ดขาดเป็นเวลา 90 วันพร้อมพิจารณาแก้ไขอย่างเร่งด่วนและรายงานสถานการณ์ทุกวันหลังคาดการณ์ว่าค่าฝุ่น PM 2.5 จะกลับมารุนแรงอีกครั้งระหว่างวันที่ 31 มกราคมถึง 4 กุมภาพันธ์ 2568 และให้หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องดำเนินการรับมือสถานการณ์อย่างเหมาะสมและเท่าทันต่อสถานการณ์ทั้งข้อห้ามและการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังพร้อมประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจต่อประชาชนอย่างทั่วถึงโดยกำหนดจัดกิจกรรม Kick Off รณรงค์ห้ามเผาพร้อมกันทุกพื้นที่วันที่ 3 กุมภาพันธ์นี้ นายภาสกรอธิบดีปภ.ได้กล่าวต่อว่ากองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติได้สั่งการให้ผู้ว่าราชการจังหวัดในฐานะผู้อำนวยการจังหวัดใช้ระบบบริหารจัดการแบบเบ็ดเสร็จโดยยกระดับการดำเนินงานอย่างเข้มข้นมากขึ้นในทุกมาตรการทั้งการลดปริมาณฝุ่นละอองจากแหล่งกำเนิดต่างๆและการดูแลผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนรวมถึงพิจารณาพื้นที่ออกประกาศกำหนดการควบคุมการเผาล่วงหน้า โดยปัจจุบันนะคะได้มีการประกาศควบคุมพื้นที่ห้ามเผาแล้ว 39 จังหวัดค่ะพร้อมกับประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนเกษตรกรและผู้หาของป่าให้ทราบถึงประกาศล่วงหน้าพร้อมบังคับใช้มาตรการกฎหมายการห้ามเผาอย่างเคร่งครัดและเด็ดขาดตรวจตราควบคุมไม่ให้มีการเผาขยะหรือเผาในที่โล่งทุกประเภทซึ่งเป็นไปตามข้อสั่งการนะคะ ขณะที่ปภช.รายงานค่ะว่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 นั้นมีสูงใน 10 จังหวัดได้แก่เชียงราย ลำพูน พิษณุโลก สุโขทัย นนทบุรี สระบุรี เพชรบุรี นครปฐม สมุทรสาคร และประจวบคีรีขันธ์ โดยได้ให้อสม.ลงพื้นที่ออกให้ความรู้ถึงแนวปฏิบัติที่เหมาะสมเพื่อลดผลกระทบด้านสุขภาพแก่ประชาชนแล้วค่ะและทั้งนี้กระทรวงสาธารณสุขได้แจกจ่ายหน้ากากอนามัยไปแล้วกว่า 180,000 ชิ้นและหน้ากาก N95 จำนวนกว่า 1,100,000 ชิ้นขณะที่สำนักอนามัยกรุงเทพมหานครก็มีการแจกหน้ากากอนามัยให้กับกลุ่มเปราะบางไปแล้วกว่า 377,000 ชิ้นค่ะ ข้อมูลทางการแพทย์ชี้ชัดนะคะว่าการใส่หน้ากาก N95 แม้จะป้องกันฝุ่นได้ดีกว่า แต่อาจไม่เหมาะกับการใช้งานจริง ซึ่งการใส่หน้ากากอนามัยแบบทั่วไปสามารถกรองฝุ่นได้ แต่หากว่ารู้สึกไม่มั่นใจหรือต้องไปในพื้นที่ที่มีฝุ่นหนาแน่น อาจสวมหน้ากาก2ชั้นเพื่อป้องกันฝุ่นได้ดียิ่งขึ้นค่ะ